สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีสาระความรู้เกี่ยวกับสุขภาพ มาฝากกันด้วยค่ะ แพทย์แนะนำเพียงกำผ้าขนหนูแบบนี้ จะช่วยลดความดัน ป้องกันเส้นเลือดสมองแตกได้ แค่ทำตามนี้ค่ะ เมื่อไม่นานมานี้ ทีมนักวิจัยจาก แมคมาสเตอร์ University แคนาดา ได้รายงานผลงานวิจัยที่เกี่ยวข้องกับการบริหารร่างกายรูปแบบใหม่ ที่เป็นประโยชน์อย่างมากต่อผู้ป่วยโรคความดันโลหิตสูงทั่วโลก นั่นก็คือการกำมือข้างเดียวด้วยแรง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของแรงกำมือเต็มที่ เป็นเวลา สอง นาที ต่อด้วยการคลายมือพัก หนึ่ง นาที ทำแบบเดิมอีกครั้ง ทั้งหมด สอง ครั้ง แล้วทำแบบเดิม โดยใช้มืออีกข้างติดต่อกัน สอง ครั้งเช่นกัน การบริหารกำมือดังกล่าวอย่างต่อเนื่อง สาม ครั้งต่อสัปดาห์นั้น จะสามารถช่วยลดความดันโลหิตได้อย่างมีประสิทธิภาพ แต่ละคนจะลดได้ไม่เท่ากัน โดยเฉลี่ยจะลดประมาณ ห้าถึงสิบ มิลลิเมตรประหลอด สำหรับคนที่ความดันปกติก็อาจเห็นผลไม่ชัดเจน การบริหารกำมือเพื่อลดความดันด้วยตัวเองทำได้ง่ายๆ ดังต่อไปนี้เลยค่ะ ใช้ผ้าขนหนูขนาดพอดีมือหนึ่งผืน ม้วนให้ได้ขนาดจนกำมือ แล้วนิ้วไม่ติดกัน จากนั้นกำผ้าขนหนูม้วนด้วยมือข้างเดียวอย่างเต็มแรง ซ้ายหรือขวาก่อนก็ได้ค่ะ แล้วค่อยๆผ่อนแรงจนให้เหลือประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณหนึ่งในสามของแรงบีบเต็มแรง บีบไว้สองนาที และพักหนึ่งนาที ทำซ้ำข้อสองและข้อสามอีกหนึ่งครั้ง จากนั้นก็ทำซ้ำแบบเดียวกันกับข้างต้น โดยเปลี่ยนมาใช้มืออีกข้าง โดยทำสองครั้งเช่นกันค่ะ ควรบริหารกำมือดังกล่าวอย่างต่อเนื่อง สามครั้งต่อสัปดาห์ เช่นวันจันทร์ วันพุธ วันศุกร์ เป็นต้น ทั้งนี้ การบริหารโดยการกำมือแบบนี้ เป็นการเสริมการรักษาโดยปกติ ซึ่งก็คือการงดอาหารเค็ม ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ พักผ่อนให้เพียงพอ และทานยาลดความดันตามที่แพทย์แนะนำค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ